คุณเคยสงสัยกับตัวเองไหมคะ ว่าตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ เขาคิดอะไรอยู่ในใจเมื่อเขามองคุณคุยกับคุณ หรือว่าคิดถึงคุณ ลองนึกภาพดูว่าถ้าคุณสามารถมองเข้าไปในความคิดของเขาได้ เข้าใจอารมณ์ของเขา และปลดล็อกบทสนทนาเงียบๆที่เขากำลังมีกับตัวเอง เกี่ยวกับคุณ มันจะเป็นยังไงกันนะ ด้วยประสบการณ์การช่วยเหลือคนมากกว่า สองหมื่น คนของควีนค่ะ วันนี้ควีนจะชวนทุกคนมาเปิดเผยความคิดและความรู้สึกที่อยู่ในห้วงคิดของเขาเกี่ยวกับคุณค่ะ มาดำดิ่งสู่ความลับบทสนทนาไร้เสียง และ The Unspoken Emotions ที่รอการเปิดเผยใน Pick A Card วันนี้ค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มันเป็นของคุณ เพราะงั้นฟังให้จบเลยนะคะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วค่ะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen ก็จะชวนทุกคนมาเจาะลึกถึงห้วงคิด ความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ ภายใต้ความนิ่งเฉยของเขานั้น ภายใต้การที่เขาไม่พูดไม่คุย หรือว่าไม่แสดงออก แท้จริงแล้วเนี่ย เขากำลังคิดยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆกันแน่ค่ะ มาเจาะใจเขากันแบบจุกๆนะคะ บอกเลยว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ อยากให้ฟังการฟังแล้วเนี่ยเขินจนอิน ฟินจิกหมอนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ และถ้าคุณต้องการเจาะลึกถึงความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณจริงๆ ก็มาเช็คดวงส่วนตัวกับควีนได้ มาดูกันค่ะว่าเขารักคุณไหม เขาคิดยังไงกับคุณ แล้วทำไมเขาถึงลังเลในการเข้าหาคุณ และอนาคต between you guys จะเป็นอย่างไรค่ะ คลิกลิงก์ในช่อง description box ด้านล่างเพื่อจองคิวดูดวงส่วนตัว เพื่อจองคิวขอคำปรึกษาดูดวง หรือการโค้ชส่วนตัวกับควีนได้ จะเปลี่ยนเบอร์ให้ปัง โค้ชให้มีชีวิตที่สำเร็จดังต้องการ หรือล้วงใจเขาแบบจุกๆ ก็หลังไมค์มาหารือกับควีนได้เลยค่ะ อย่าปล่อยให้ความสงสัยฉุดรั้งความสำเร็จที่คุณคู่ควร เพราะจำไว้ว่าบางครั้งความรักที่คุณตามหาก็มองมาที่คุณแล้วค่ะ วันนี้เรามีไพ่อยู่ทั้งหมดสามกองให้กับทุกคนเลือกนะคะควีนจะให้เลือกน้องผู้หญิงที่เล่นหมานะคะ ก็จะมีอยู่สามภาพให้กับทุกคนได้ดูกันค่ะทำไมต้องเป็นหมาน้อยนะคะ วันนี้ได้ฟังคำทำนายเดี๋ยวรู้เลยค่ะ กองแรกนะคะคือภาพน้องผู้หญิงผมบลอนด์นะคะ ที่กำลังเล่นกับน้องหมาและน้องแมวค่ะ กองที่สองนะคะ คือภาพน้องผู้หญิงผมดำที่กอดน้องหมาค่ะ และกองสุดท้ายเลยนะคะ คือน้องผมชมพูที่เล่นกับหมาสีขาวนะคะ รักกองไหนชอบกองไหนเลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดปุ่มติดตามถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่องของควีนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด super thanks เป็นค่าครูให้กันและกันได้นะคะ และน้อมรับคำทำนายดีๆ ให้เกิดขึ้นจริงค่ะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร Let's get started ค่ะ
I've been having mental breaks along with breakdowns ever since that day that you went and told me how it's just another game. How are you so cynical? I didn't know that you were just like them. When I look around me, everything is all the same. I won't ever let this go. Wait until the final show, where I'm shedding all my clothes. Come and see me head to toe. Haven't been awake this long, but I'd rather just be gone. I'll need another wake up call or something that'll keep me moving on.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆ มาเจาะลึกถึงความคิดที่อยู่ในห้วงคำนึงของเขาที่มีต่อคุณกันดีกว่าค่ะ จะเป็นอะไรบ้างนั้นเนี่ยเรามา take a deep look กันเลยดีกว่า น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดปุ่มติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่องของ Queen ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด super thanks เป็นค่าคุยกันและกันได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวกับ Queen อยากโค้ชไปการส่วนตัว อยากพัฒนาตัวเอง และอยากมีชีวิตรักที่สมหวัง ก็หลังไมค์มาพูดคุยมาปรึกษากับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ถ้างั้นเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ You got the first one นะคะ คือ the sun Ace of Wands and Four of Coins ค่ะควีนรู้สึกว่าบางคนในที่นี้นะคะกำลังเดทอยู่กับชาวต่างชาติ คนทางไกลจากถิ่นต่างแดนค่ะ มี energy ของความเป็นชาวยุโรปค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ รวมทั้งคนที่ทำงานเกี่ยวกับแอร์นักบินสจวตตะวันออกกลางก็โดดเด่นด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังรู้สึกถึง energy ของคนที่มีเลข สามเก้าเก้าสาม หรือพัวพันกับเลข สาม ไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่เบอร์โทร ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้านนะคะ เลขบัตรประชาชนได้หมดเลยค่ะ และควีนรู้สึกว่าตาคนคนนี้ของคุณเนี่ยมีความคล้าย Siberian Husky หรือซามอยอยู่หน่อยๆนะคะ แต่ควีนรู้สึกเอ็นเอียงไปทางไซบีเรียนมากกว่า เพราะเขามีความแสบซน และก็มีความขี้หวงคุณสุดๆค่ะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้ของคุณนะคะ จะคิดว่าคุณสดใส ร่าเริง น่ารัก และทุกครั้งที่เขาเห็นคุณ เขามีความสุขมากค่ะ เวลาที่เขานึกถึงคุณนะคะ มันเหมือนกับพระอาทิตย์ที่ขึ้นอย่างอบอุ่น ส่องสว่างให้โลกทั้งใบของเขา ขับไล่ shadow เงาแห่งความสงสัยออกไป และทำให้เขากลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากขึ้น เพราะคุณคือดวงตะวันของเขา เป็นสัญญาณแห่งความหวังและความสุขและส่องสว่างในความคิดและอารมณ์ของเขาค่ะ เขาคิดถึงคุณบ่อยมากเลยค่ะ ว่างเป็นไม่ได้ต้องคิดถึงอยู่เสมอ ราวกับศรรักจากคิวปิดที่ปักกลางใจของเขาค่ะ ไม่มีที่ว่างให้ลังเลหรือสงสัยสักนิดเลย เพราะเขาแน่ใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา เมื่อเขาคิดถึงคุณ ราวกับว่าเวลาเดินเร็วขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้น และมาทำให้เขารู้สึกเหมือนมี butterfly in stomach แค่คิดถึงคุณก็ทำให้อะดรีนาลีนในกายพลุ่งพล่าน เหมือนกับการนั่งรถไฟเหาะที่น่าตื่นเต้น มันเป็นแบบ roller coaster และสายลมอันเร่าร้อนได้พัดผ่านร่างกายของเขาค่ะ และท้ายที่สุดแล้วนะคะ คนคนนี้เนี่ยมองว่าคุณเป็นสมบัติล้ำค่า เป็นสิ่งที่ควรทนุถนอมและปกป้อง คุณคือเหรียญทองในหีบสมบัติที่ไม่อาจประเมินค่าได้ เขาปรารถนาที่จะใกล้ชิดกับคุณ อยากที่จะจับมือคุณไว้แน่นๆ ไม่ปล่อยไปไหน ดีงามขนาดนี้แล้วนะคะ ต้องกดรักนะไอ้เต้า น้อมรับคำทำนายดีๆเลยค่ะ ความคิดที่เขามีต่อคุณทำให้เขานึกถึงดวงอาทิตย์ที่พร่างพราว สายลมที่พัดโชย และสมบัติที่ล้ำค่า คุณคือที่รักของเขาและเป็นดังอัญมณีที่ส่องประกายในหัวใจของเขา และจำไว้ว่าความรู้สึกและความคิดเหล่านี้เป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกมากมายให้คุณได้ค้นพบและสำรวจอีกเยอะทำไมต้องรอล่ะคะ มาเจาะลึกเป็นการส่วนตัวกับควีนได้เลยที่ช่อง Description Box ด้านล่างนี้ค่ะ กดรักนะไอ้เต้า น้อมรับคำทำนายดีๆในวันนี้ และถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะรู้ถึงความคิดและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาอย่างแท้จริง พร้อมแล้วที่จะเปิดรับความรักที่รอคอยคุณอยู่ ได้เวลาควบคุมเรื่องราวความรักของคุณแล้วค่ะ คลิกลิงก์ในช่อง description box ด้านล่างนี้เพื่อมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับควีนจะโค้ชจะดูดวง จะเปลี่ยนเบอร์ ได้หมดเลยค่ะ แล้วมาสำรวจความรู้สึกลึกๆของเขาที่มีต่อคุณด้วยกัน การผจญภัยสุดโรแมนติกของคุณกำลังรอคอยคุณอยู่ ทักมาเลยตอนนี้ แล้วมาค้นหาใจของเขากันนะคะ ฝากกดปุ่มติดตามถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H และฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks กด Subscribe กันด้วยนะคะ เป็นค่าครูให้กันละกัน และเป็น confirm ว่าให้คำทำนายดีๆในวันนี้เป็นจริงค่ะ แล้วถ้าคุณอยากได้คลิปหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ To have a good day have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆ มาเจาะลึกถึงความคิดที่อยู่ในห้วงคำนึงของเขาที่มีต่อคุณกันดีกว่าค่ะ จะเป็นอะไรบ้างนั้นเนี่ยเรามา take a deep look กันเลยดีกว่า น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดปุ่มติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่องของ Queen ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด super thanks เป็นค่าครูให้กันและกันได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวกับ Queen อยากโค้ชเป็นการส่วนตัว อยากพัฒนาตัวเอง และอยากมีชีวิตรักที่สมหวัง ก็หลังไมค์มาพูดคุยมาปรึกษากับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ถ้างั้นเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะไพ่ที่ได้รับเลยนะคะ the first one คือ Page of Wands Four of Cups and the Sun ค่ะ บอกเลยว่าคนที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยนะคะ มีโอกาสสูงมากๆ ที่จะเป็นคนที่เด็กกว่า ถ้าไม่ได้เด็กกว่าเนี่ยเขาก็จะมีความที่ร่าเริงเหมือนเด็กนะคะ หรือว่านิสัยคล้ายๆเด็กค่ะ เป็นคนที่ขี้หวง ขี้งอน สดใส อาจจะทำงาน outdoor นะคะ หรือว่าเจอคนเยอะๆค่ะ เป็นหนุ่มฮอตในแวดวงนะคะ และความรู้สึกของควีนที่มีต่อคนของคุณตอนนี้นะคะ ไม่ต่างจากหมาส้มหรือว่าหมาโกลเด้นเลยค่ะ โกลเด้นน้อยนะคะนะ เหมือนพระเอกในนิยายที่ควีนกำลังเขียนตอนนี้เลย มันมีความแบบเป็นโกลเด้นหนึ่งกลุ่มวันนี้เราก็เลยมาในธีมหมาน้อยค่ะ เพราะว่ามันมีความเป็นไอ้เต้านุ่มนิบหมาน้อยอยู่ในนี้นะคะ คนพิเศษของคุณคนนี้ค่ะ ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่ะ เขาอยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงสบายดีไหมทำอะไรอยู่คิดถึงเขาหรือเปล่า แต่เขาอาจจะแสดงออกมาหรือไม่แสดงออกมาให้รู้ แต่ที่แน่ๆค่ะ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณบ่อยมากๆเลย เขารู้สึกว่าคุณน่าหลงไหล และคุณก็ปลุกเร้าความรู้สึกของการผจญภัยในตัวเขาค่ะ ราวกับว่าเขาเพิ่งได้แผนที่ไปยังขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ และทุกความคิดเกี่ยวกับคุณก็เข้าใกล้ขุมทรัพย์ทองคำนั้นเข้าไปอีก step หนึ่งเมื่อเขาคิดถึงคุณค่ะ ก็เหมือนกับการเปิดหนังสือที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแฟนตาซี ทุกหน้าทุกแผ่นคือการผจญภัยครั้งใหม่ ทุกคำพูดล้วนน่าประหลาดใจสำหรับเขาค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังรู้สึกโหยหาถึงการใกล้ชิด มันเหมือนกับว่าเขากำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แห่งความปรารถนา และตรงหน้ามีถ้วยที่ยังไม่ได้เติมเต็มความปรารถนาอยู่ และสิ่งที่เขาคิดได้ก็คือ การเติมน้ำทิพย์แห่งความรักของคุณลงในถ้วยนี้ เขาโหยหาบางสิ่งที่มากกว่า บางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น และบางสิ่งที่ว่านั่นคือคุณเองค่ะ เขาเป็นโกลเด้นน้อยสำหรับคุณเสมอนะคะ และเขากระดีกระดา กระตือรือร้น happy ทุกครั้งที่ได้เจอคุณค่ะ เขาเห็นคุณเป็นดั่งพระอาทิตย์ที่ส่องแสงเจิดจ้านำสีสันมาสู่โลกทั้งใบของเขา คุณคิดดูสิหมาโกลเด้นเป็นยังไงอะเขาเป็นอย่างนั้นเลยที่มีต่อคุณนะคะ เขารักคุณเขาซื่อสัตย์ต่อคุณ และทุกความคิดที่เกี่ยวกับคุณทำให้ใบหน้าของเขายิ้มได้ หัวใจเต้นรัว และรู้สึกมีความสุขแบบสุดๆเลยนะคะ ทั้งสุขทั้งฟิน ราวกับว่าดวงอาทิตย์ขึ้นในใจทุกครั้งที่เขานึกถึงคุณค่ะ และคุณขับไล่พลังงานเชิงลบออกไปทั้งหมด วันไหนที่มัวหมองแค่คิดถึงคุณ ชีวิตก็มีความสุขแล้วนะคะ คุณขับไล่เงาทั้งหมดออกไป และอาบโลกของเขาด้วยแสงสีทองแห่งความรักค่ะ ดีงามขนาดนี้แล้วนะคะ ต้องกดรักนะไอ้เต้าน้อมรับคำทำนายดีๆแล้วค่ะ จะให้เป็นแบบรักนะโกลเด้นก็ได้ค่ะโกลเด้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะทุกคนค่ะในห้วงคิดของเขานะ คุณคือขุมทรัพย์ที่ล่อลวงให้นักผจญภัยอย่างเขาเนี่ยอยากจะเข้าไปค้นหา คุณคือความปรารถนาที่เขารอคอยมาแสนนาน และคุณเป็นความสดใสเป็นความสุขในใจของเขาค่ะ และจำไว้ว่าความรู้สึกและความคิดเหล่านี้เป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกมากมายให้คุณได้ค้นพบและสำรวจอีกเยอะทำไมต้องรอล่ะคะ มาเจาะลึกเป็นการส่วนตัวกับควีนได้เลยที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ กดรักนะไอ้เต้า น้อมรับคำทำนายดีๆในวันนี้ และถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะรู้ถึงความคิดและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาอย่างแท้จริง พร้อมแล้วที่จะเปิดรับความรักที่รอคอยคุณอยู่ ได้เวลาควบคุมเรื่องราวความรักของคุณแล้วค่ะ คลิกลิงก์ในช่อง description box ด้านล่างนี้ เพื่อมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับควีนจะโค้ชจะดูดวง จะเปลี่ยนเบอร์ ได้หมดเลยค่ะ แล้วมาสำรวจความรู้สึกลึกๆของเขาที่มีต่อคุณด้วยกัน การผจญภัยสุดโรแมนติกของคุณกำลังรอคอยคุณอยู่ ทักมาเลยตอนนี้ แล้วมาค้นหาใจของเขากันนะคะ ฝากกดปุ่มติดตามถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen S และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks กด Subscribe กันด้วยนะคะ เป็นค่าครูให้กันละกัน และเป็น confirm ว่าให้คำทำนายดีๆในวันนี้เป็นจริงค่ะ แล้วถ้าคุณอยากได้คลิปหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ The have a good day have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ สาม นะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้แบบชัดๆ มาเจาะลึกถึงความคิดที่อยู่ในห้วงคำนึงของเขาที่มีต่อคุณกันดีกว่าค่ะ จะเป็นอะไรบ้างนั้นเนี่ยเรามา take a deep look กันเลยดีกว่า น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดปุ่มติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่องของ Queen ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด super thanks เป็นค่าคุยกันและกันได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวกับ Queen อยากโค้ชเป็นการส่วนตัว อยากพัฒนาตัวเอง และอยากมีชีวิตรักที่สมหวัง ก็หลังไมค์มาพูดคุยมาปรึกษากับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ถ้างั้นเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ You got the first one นะคะก็คือ Knight of Wands, Knight of Cups and Ace of Swords ค่ะ Oh my god ควีนรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ ดูเป็นคนที่กระตือรือร้น มี passion สนุกสนาน กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่มีความกล้าหาญและ character ของเขานะคะ ดูเหมือนจะเจ้าชู้ในสายตาของคุณค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยดูเข้ากันได้กับทุกๆคนเลย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาแค่เป็นคนปรับตัวเก่งนะคะ แล้วก็สุขนิยมเฉยๆ ไม่ชอบอะไรที่มันดราม่าค่ะ คนคนนี้นะคะในความรู้สึกของควีนเขาเหมือนกับน้องหมาพันธุ์ Border Collie เลยนะคะ เป็นหมาที่เอาไว้ต้อนแกะเนาะ แต่น้องก็จะมีความแบบน่ารักแล้วก็ซื่อสัตย์นะคะ แต่หมาพันธุ์ไหนก็น่ารักนั่นแหละนะ อาจจะทีนี้นะคะ เวลาที่เขานึกถึงคุณเนี่ย เขามักจะคิดว่าตัวเองเป็นอัศวินผู้กล้าหาญค่ะ เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางสู่การพิชิตใจของคุณ และดูแลคุณปกป้องคุณค่ะ คุณสร้างแรงบันดาลใจให้เขาทำให้เขาเนี่ยรู้สึก brave มากขึ้น และพร้อมที่จะ explore ไปในที่ที่ unknown และพร้อมทำทุกๆอย่าง เพียงเพื่อคว้าโอกาสที่จะได้ชนะใจคุณค่ะ เขาคิดว่าคุณเป็น embodiment of his most cherished desires ความปรารถนาที่เขาหวงแหนมากที่สุดค่ะ Cherished desire ก็คือความปรารถนาที่เขาหวงแหน มันก็ความหมายตรงตัวนะคะ แปลเป็นภาษาไทยให้ค่ะ คุณเปรียบเหมือนดาวตกบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เป็นตะเกียงวิเศษในทะเลทราย เป็นประกายแห่งความหวังในหัวใจของเขา และทุกๆความคิดที่เกี่ยวกับคุณค่ะทำให้เขาเข้าใกล้การเติมเต็ม the ultimate wish แค่ wish ไม่พอ wish แปลว่าความปรารถนาค่ะ เติม ultimate ลงไป ultimate คือที่สุดแล้วอะถ้าเปรียบเป็น last boss นี่คือแบบชนะยากแล้วว่า ultimate wish คือความปรารถนาสูงสุดของเขาค่ะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากการได้อยู่กับคุณ ทนุถนอมคุณ และแชร์โลกที่เต็มไปด้วยความรักและ cherish ความเสน่หากับคุณค่ะ cherish เนี่ยแปลได้ว่าเสน่หาได้ด้วยเช่นกันนะคะ เห็นไหมวันนี้มาดูดวงกับควีนได้ศัพท์ภาษาอังกฤษเพิ่มไปหลายคำเลยนะคะ และความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันค่ะ แต่เป็นเรื่องจริง เฉียบคมและชัดเจน เช่นเดียวกับอัศวินที่ชักดาบใต้ท้องฟ้ายามสนธยานั่นแหละค่ะ เขาพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกๆอุปสรรค ทุกๆความสับสน เพื่อมุ่งมาที่จุดมุ่งหมายเพียงจุดเดียว นั่นคือคุณค่ะ คุณคือคนที่เขาหมายมั่นแล้ว ว่าจะไปต่อด้วยเป็นแค่คุณคนเดียวเท่านั้น คุณคือความจริงที่สะท้อนอยู่ในใจของเขา คุณเป็นเหมือนดวงตะวันที่ส่องสว่างยามรุ่งอรุณที่ปกคลุมด้วยเมฆหมอก เป็นเข็มทิศนำทางเขาไปสู่ทิศเหนือ ทิศที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาที่มีต่อคุณค่ะ ดีงามขนาดนี้แล้วนะคะ ต้องกดรักนะไอ้เต้า น้อมรับคำทำนายดีๆแล้วนะคะ และถ้าจะให้พูดโดยสรุปเลยก็คือคุณเป็นเหมือนเจ้าหญิงในปราสาทที่เขามีเป้าหมาย ที่จะมาเพื่อปกป้องทนุถนอมคุณค่ะ คุณคือความปรารถนาที่สูงที่สุดในใจของเขา และทำให้เขาเข้าใจอย่างชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองค่ะ และจำไว้ว่าความรู้สึกและความคิดเหล่านี้เป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกมากมายให้คุณได้ค้นพบและสำรวจอีกเยอะ ทำไมต้องรอล่ะคะ มาเจาะลึกเป็นการส่วนตัวกับควีนได้เลยที่ช่อง Description Box ด้านล่างนี้ค่ะ กดรักนะไอ้เต้า น้อมรับคำทำนายดีๆในวันนี้ และถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะรู้ถึงความคิดและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาอย่างแท้จริง พร้อมแล้วที่จะเปิดรับความรักที่รอคอยคุณอยู่ ได้เวลาควบคุมเรื่องราวความรักของคุณแล้วค่ะ คลิกลิงก์ในช่อง description box ด้านล่างนี้เพื่อมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับควีน จะโค้ชจะดูดวง จะเปลี่ยนเบอร์ ได้หมดเลยค่ะ แล้วมาสำรวจความรู้สึกลึกๆของเขาที่มีต่อคุณด้วยกัน การผจญภัยสุดโรแมนติกของคุณกำลังรอคอยคุณอยู่ ทักมาเลยตอนนี้ แล้วมาค้นหาใจของเขากันนะคะ ฝากกดปุ่มติดตามถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks กด Subscribe กันด้วยนะคะ เป็นค่าครูให้กันละกัน และเป็น confirm ว่าให้คำทำนายดีๆในวันนี้เป็นจริงค่ะ แล้วถ้าคุณอยากได้คลิปหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ May the force be with you all ค่ะ To have a good day, have a great day ค่ะ